สวัสดีวันพุธนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคน วันนี้คุณครูก็มาเฉลยการบ้านก่อนนะคะ ที่คุณครูได้มอบหมายให้กับนักเรียนไปอ่ะเปิดหนังสือเลยนะคะ หน้าที่ หกสิบเจ็ด ค่ะ แบบฝึกหัดการละลายของสารในน้ำนะคะ นักเรียนทำได้ใช่ไหมอ่าไม่ได้ยากเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง การละลายคืออะไร การละลายคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากสารอย่างน้อยสองชนิดผสมกันเป็นเนื้อเดียวกัน โดยสารที่ได้จากการผสมนี้ยังคงเป็นสารเดิม ข้อที่สอง องค์ประกอบของสารละลายมีอะไรบ้าง ก็มีสององค์ประกอบคือตัวทำละลายและตัวละลายนะคะ ข้อที่สาม เพราะเหตุใดการละลายจึงเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ คำตอบก็คือสารที่ได้จากการผสมยังคงเป็นสารเดิม สุดท้าย เอ้ย ข้อที่สี่ยังไม่สุดท้าย ข้อที่สี่ ระบุตัวทำละลายและตัวละลายของสารต่อไปนี้อ่ะน้ำโซดา ตัวทำละลายคือน้ำใช่ไหมคะ ปริมาณมากที่สุด ตัวละลายคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำเชื่อม ตัวทำละลายคือน้ำ ตัวละลายคือน้ำตาลทรายนะคะ น้ำเกลือ ตัวทำละลายคือน้ำ และตัวละลายคือเกลือ อะไรที่มีปริมาณมากก็คือตัวทำละลาย อะไรที่มีปริมาณน้อยคือตัวถูกละลาย หรือว่าตัวละลายนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ การละลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้หรือไม่เพราะเหตุใด ผันกลับได้ไหมคะ ผันกลับได้นะคะ อ่า ก็ยกตัวอย่างเช่น เมื่อนำเกลือนะคะ ไปต้มน้ำ น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอเนาะ ออกไปจะเหลือคราบเกลือกลับคืนมาเช่นเดิม อ่า เรียกการเปลี่ยนแปลงที่สามารถผันกลับนี้ได้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ การเปลี่ยนแปลงของสารเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ อ่า เราจะได้รู้จักการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนาะ อ่ะ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็คือการเปลี่ยนแปลงที่สารสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้นะคะ เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีก็คือเกิดสารใหม่เกิดขึ้นและสารไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้ หรือว่ากลับมาเป็นสารเดิมได้ยาก เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมี อ่า ยกตัวอย่างเช่น เมื่อนำผงฟูเติมกับนมส้มสายชูนะคะ จะเกิดปฏิกิริยาขึ้นนะ เกิดและเป็นสารใหม่ขึ้นมาเนาะ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงทางเคมีน่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นะคะ ผันกลับไม่ได้เนาะ อ่ะ ครูจะสรุปให้นะคะ การเปลี่ยนสถานะของสารจะมีสองประเภท ได้แก่สมบัติทางกายภาพและสมบัติทางเคมีนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้เลย การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ physical change นะคะ สารที่เปลี่ยนแปลงนั้นยังคงเป็นสารเดิมไม่ได้เปลี่ยนเป็นสารใหม่ การเปลี่ยนแปลงนี้สามารถกลับไปเป็นสารเดิมได้นะคะอ่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นั่นเองอ่ายกตัวอย่างเช่นเนยถูกหลอมเหลวกลายเป็นเนยที่ถูกเหลวเรียบร้อยแล้วพอเราไปแช่แข็งก็สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงสารนะคะอ่าหรือเป็นน้ำแข็งนะคะที่เกิดการหลอมเหลวกลายไปเป็นน้ำถ้าเราไปแช่แข็งหรือลดความร้อนให้ความเย็นกับมันก็จะกลับมาเป็นของแข็งหรือเป็นน้ำแข็งเช่นเคยการเปลี่ยนสถานะของสสารทั้งหมดที่เกิดการหลอมเหลวการกลายเป็นไอการแข็งตัวการควบแน่นการระเหิดการระเหิดกลับอันนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ทั้งหมดเลยนะคะสารไหนที่เกิดการเปลี่ยนแปลงดังนี้นะคะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพประเภทที่สองการเปลี่ยนแปลงทางเคมี chemical change เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สารใหม่เกิดขึ้นซึ่งสารใหม่จะมีสมบัติต่างไปจากสารเดิมและการทำสารใหม่ให้กลับไปเป็นสารเดิมทำได้ยากนะคะยกตัวอย่างเช่นอันนี้เลยท่อนไม้กลายไปเป็นถ่านเนาะ นักเรียนสามารถนำถ่านกลับมาเป็นท่อนไม้ได้ไหมไม่ได้นะคะเป็นสิ่งที่ยากมากหรือว่ามันเกิดสารใหม่ไปแล้วจะสามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้นั้นบางครั้งก็อาจจะทำไม่ได้เลยนะคะเรียกการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนี้อีกชื่อหนึ่งว่าการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถผันกลับได้นะคะ สรุปได้ง่ายๆว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพไม่เกิดสารใหม่สมบัติทางเคมีของสารยังคงเป็นเหมือนเดิมนะคะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสารใหม่นะคะ จากภาพยกตัวอย่างเช่นการเผากระดาษนะคะสารใหม่ก็คือขี้เถ้าอ่าเกิดควันเกิดเปลวไฟเนาะไม่สามารถกลับมาเป็นกระดาษได้แล้วการสุกของผลไม้ผลไม้สุกแล้วกลับมาเป็นผลไม้ดิบได้ไหมคะอ่าหรืออีกอย่างหนึ่งกล้วยดิบมีแป้งมากกล้วยสุกมีน้ำตาลมากเห็นไหมเปลี่ยนไปเป็นสารอื่นเลยอ่าทีนี้เรามาดูสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีจะเกิดสีเกิดกลิ่นเกิดฟองแก๊สเกิดการตกตะกอนและก็มีอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปส่วนมากจะเปลี่ยนเป็นอุณหภูมิที่สูงขึ้นนั่นก็คือมีความร้อนเกิดขึ้นนะคะที่ไม่ได้เกิดจากการต้มเนาะเป็นการเปลี่ยนแปลงเองระหว่างสารสองสารนะคะอ่ะอันนี้เป็นสรุปอีกครั้งหนึ่งการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพไม่มีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นสารคงเดิมไม่มีสารใหม่เกิดขึ้นพลังงานเคมีของสารคงเดิมสารยังคงมีสมบัติเหมือนเดิมทำให้กลับมาเป็นสารเดิมได้ง่าย ต่อไปการเปลี่ยนแปลงทางเคมีจะตรงข้ามเลย เกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะเกิดสารใหม่เกิดขึ้นพลังงานเคมีของสารเปลี่ยนแปลงไปสมบัติของสารใหม่แตกต่างไปจากสารเดิมทำให้กลับมาเป็นสารเดิมได้ยากหรือว่าไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้ แผนภาพความคิดการเปลี่ยนแปลงของสสารแบ่งออกเป็นสองแบบ แบบแรกเลยทางสีเขียวเนาะ การเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างเปลี่ยนแปลงขนาดนะคะ แต่สมบัติคงเดิมเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อ่า เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ อีกอันนึงทางขวามือเป็นสีส้ม รูปร่างเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดเปลี่ยนแปลงขนาด เปลี่ยนแปลงสี สมบัติของสารเปลี่ยนไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมี หรือเรียกอีกอย่างนึงว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้อะทีนี้นักเรียนจะเข้าใจแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงของสสารจะแบ่งออกเป็นสองแบบ คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพกับการเปลี่ยนแปลงทางเคมี กายภาพเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ เคมีเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นะคะอะทีนี้คุณครูให้นักเรียนทำการบ้านหน้าที่ เจ็ดสิบ นะคะ แบบฝึกหัดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ